ก่อนเสียบยอดทุเรียนเราควรทำอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับผมไปดูกันเลยฮะ นี่ครับด้านหน้าเพื่อนๆนะครับเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับผมต้นตอเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะฮะก่อนที่เราจะเสียบยอดนะครับเสียบด้วยยอดอะไรก็ตามที่เพื่อนๆชอบใจเนี่ยเราก็จะมาทำความสะอาด ต้นตอก่อนนะครับผมด้วยการ ตัดใบออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่เราก็จะได้แบบนี้ครับ อันนี้คือต้นที่ผมตัดยอดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรา อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการเสียบยอดนะครับผมเสียบด้านบนนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเสียบยอดหมอนทองเนาะเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคปะเรามาเริ่มทำความสะอาดต้นกันเลยดีกว่า เมื่อสามารถใช้อะไรก็ได้นะครับผม ในการตัดนะหรือจะเป็นใบมีดกรรไกรได้หมดเลยนะโอเค เราตัดอย่างไรนะเราก็จะเริ่มจากต้นที่ แข็งแรงนะครับผม เราสามารถดูจากใบได้เลยนะเพื่อนๆถ้าเกิดใบมันเริ่มแก่เริ่ม แข็งแรงแล้วเนี่ยลำต้นมันเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยเราสามารถ ตัดแล้วก็เตรียมเสียบยอดได้เลยเนาะนี่เราก็จะทำความสะอาดก่อน เป็นไปได้นะเพื่อนๆเวลาตัดเนาะก็ควรตัดยอดให้สูงๆเนาะเผื่อเวลาเราเสียบ สมมติว่าเราเกิดเสียบพลาดอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้ไงเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยเหมือนผมจะเอายอดแค่นี้เนาะ ก็ตัดไปเลยส่วนอันนี้เราก็ทิ้ง ให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆอย่าเอาไว้ในแปลงเพาะเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเชื้อราเนาะทำให้เป็นอันตรายต่อแปลงเพาะของเราได้ เนี่ยครับเราก็มีภาชนะ ใส่ให้เรียบร้อยเนาะ ใส่ไป นี่ครับ เราก็แต่งไปเลยครับเพื่อนๆส่วนแล้วก็เอาใบออกให้หมดเนาะ ทำความสะอาดไปเลยนะ เพราะว่าต้นมันเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เริ่มแข็งแรงแล้ว แต่งไปเลยครับ ส่วนถ้าเกิดตอไหนนะที่มี2ต้นนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเลือกตอที่แข็งแรงที่สุดเนาะแล้วก็ ตัดยอดของมันเนาะ เนี่ยเหมือนผมเลือกอันเนี้ย นี่ผมก็ไม่เอา เนี่ยผมก็เอาอันนี้นะก็แต่งยอด อุ้ยขอโทษครับ นี่ครับแต่งไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ แต่งจากด้านนอกเข้าด้านในเนาะมันจะได้ง่าย แต่งไปเลยครับ เราก็ทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีใบเล็กๆนะครับผมขึ้นตาม ขอบของลำต้นเนี่ยเราก็ใช้มือเด็ดออกได้เลยนะเพื่อนๆนี่เหมือนผมจะเอายอดแค่นี้ คือยอดสูงมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเพื่อนๆผ่าเนี่ยสมมติว่านี่เป็นใบมีดเนาะแล้วเราผ่าลงไปเนาะ ผ่า เอานี้ก็ได้เห็นชัดดีสมมติเราผ่าลงไปเนาะฟึบฟึบ ก็คือผ่าเป็นผ่ายอดมันอะ ตรงกลางมันนะ ผ่าฟึบ อะ ถ้าเกิดพลาดนะโอกาสที่จะแบบ เราผ่าแล้วมันแฉลบออกข้างอะเพื่อนๆฟึบ ออกไปอะ มันก็ยังมียอดที่ยาว นะครับผมยังสามารถที่จะเสียบได้เนาะแต่ถ้ายอดมัน เล็กๆนะเหมือนอย่างเงี้ยเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆจะซื้อไหมอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องทำยอดให้มันสูงก่อนเนาะนี่ผมสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจะได้เห็นภาพชัดเจน นี่เหมือนใบ ในถุงผ้าชำเราก็ขจัดออกให้หมดเนาะให้สะอาดที่สุดนะครับผม ก็เดี๋ยวทำให้ดูไปเรื่อยๆนะ แต่งไปเลยเพื่อนๆนี่กรรไกรคมๆฮะ นี่ครับ นี่เราก็ใช้การเลยไม่ได้เนาะเราก็ทิ้งไปเลย เพราะเดี๋ยวเราก็จะมียอดเป็นหมอนทองนะเดี๋ยวผมก็ พาไปดู การคัดเลือกยอด จากต้นแม่พันธุ์ทุเรียนเนาะ จากสวนผมนี่เองครับผม นี่เหมือนอันเนี้ยมันมีตั้ง3ต้นนะเพื่อนๆเพื่อนๆเลือกอันที่แข็งแรงเนาะ อันผมเลือกอันตรงกลางเนาะอันข้างๆเราก็ตัดเอาไว้หมดเลย เห็นไหม เนี่ย ที่เราไม่เอาเนาะทิ้งไปเลย เนี่ยครับแต่งไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแต่งก่อนนะฮะ นี่ครับตอนนี้เราก็ตัดยอดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะทำความสะอาดเราก็มาเก็บตกนะครับเพื่อนๆอันไหนที่ยังไม่ได้ตัดเราก็ หรือว่ามันสามารถตัดได้เราก็ใช้มือดึงก็ได้ครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนที่มันโผล่ๆมานิดๆเนี่ยเราสามารถเด็ดออกได้เลยเนาะ นี่ครับ นี่เดี๋ยว สัปดาห์หน้าเนาะเราก็จะทำการเสียบยอดนะเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู ยอดทุเรียนกันนะกิ่งก้างกิ่งกระโดงเป็นยังไงนะครับผมควรปลูก กิ่งไหนดีนะครับเดี๋ยวเขาจะมาดูข้อดีข้อเสียของมันนะฮะโอเค โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับหรือกดติดตามก็ได้ครับเพื่อนๆหรือใครอยากติดตาม เนื้อหาใหม่ๆนะครับผมเกี่ยวกับทุเรียนนะครับที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเคนะครับผมสำหรับผมนะครับก็ทำแปลงเพาะอยู่นะครับผมชื่อว่าสุขสมชาติพันธุ์ไม้นะครับก็ทำลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถ inbox สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีต้นทุเรียนเต็มพื้นที่เลยนะครับเดี๋ยวรอดูในช่องได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ